วันพฤหัสบดีที่วันที่ 11 เมษายน ระหว่างโต๊ะกลมที่จัดขึ้นในเมืองไมอามี รัฐฟลอริดาเจ้าชายแฮร์รี่ทรงยกย่องความมุ่งมั่นของเจ้าหญิงไดอาน่า พระมารดาผู้ล่วงลับของเขาอีกครั้ง ตามรายงานของเดลี่เมล์ ความคิดที่อ่อนโยนเช่นเดียวกับมารดาผู้ล่วงลับของเขา เจ้าหญิงไดอาน่าเจ้าชายแฮร์รี่มีส่วนเกี่ยวข้องในหลายสาเหตุ ตอนนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่ดยุคแห่งซัสเซกจะไม่นึกถึงผู้หญิงที่สละชีวิตให้เขาเมื่อพูดคุยเรื่องการกุศล อย่างไรก็ตามน้องชายของชาลส์ที่3กล่าวถึงงานของแม่อีกครั้งในลักษณะที่สุขุมรอบคอบในระหว่างการประชุมโต๊ะกลมที่จัดขึ้นเนื่องในโอกาสการประชุมสุดยอดด้านสุขภาพจิตที่ไมอามี ฟลอริดา ในวันพฤหัสบดีที่วันที่ 11 เมษายนตามงานโปโลการกุศลจับคู่ คำพูดที่น่าประหลาดใจเนื่องจากการแลกเปลี่ยนนี้ไม่ได้ถ่ายทำและรายงานในวันรุ่งขึ้นวันศุกร์ที่วันที่ 12 เมษายนเท่านั้นตามที่ระบุในจดหมายรายวัน ในระหว่างการแลกเปลี่ยนนี้สามีของเมแกนมาร์เคิลพูดถึงความรักที่เขามีต่อทวีปแอฟริกา ความหลงใหลที่เขาแบ่งปันกับเจ้าหญิงไดอาน่า ดังที่เขาระบุไว้บนเวที แอฟริกาอยู่ในใจของฉัน แอฟริกาอยู่ในจิตวิญญาณของฉัน ฉันไปที่นั่นครั้งแรกตอนอายุ 12-13 ปี และหลังจากผ่านไปหลายปี ฉันก็อยากจะตอบแทนสิ่งนั้นเพราะเธอให้ฉันมามากมาย จากนั้นพ่อของอาชีและลิลิเบตได้แสดงความเคารพต่องานของแม่ในแอฟริกา โดยกล่าวถึงความมุ่งมั่นต่อสาธารณะของเธอต่อผู้ที่ติดเชื้อ HIV ว่า แม่ของฉันสนใจเรื่อง HIV และโรคเอดส์มาก แต่ก็สนใจในคนรุ่นใหม่ด้วย แฮร์รี่ การก้าวกระโดดที่ผิดพลาดที่ไม่ผ่าน หากเจ้าชายแฮร์รี่กล่าวถ้อยคำที่น่าประทับใจเกี่ยวกับเจ้าหญิงไดอาน่าในระหว่างโต๊ะกลมนี้ เขาน่าจะเข้าร่วมการประชุมอีกครั้งในระหว่างการประชุมสุดยอดดังกล่าวซึ่งจัดขึ้นในวันพฤหัสบดีที่วันที่ 11 เมษายนอันที่จริงในระหว่างงานนี้ น้องชายของเจ้าชายวิลเลียมน่าจะปรากฏตัวบนหน้าจอขนาดใหญ่ในตอนแรกเพื่อหารือเกี่ยวกับการเริ่มต้นธุรกิจของเขาให้ดีขึ้น โดยเชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิตและการฝึกสอนออนไลน์ ตามที่รายงานโดย Daily Express ตามที่เพื่อนร่วมงานชาวอังกฤษของเรา ดยุคแห่งซัสเซกคงทำให้คนจำนวนมากที่จ่ายเงินจำนวน 1,600 ดอลลาร์ ประมาณ 1,493 ยูโร ล้มเหลวในการเข้าร่วมสุนทรพจน์นี้ พวกเขาได้เรียนรู้ในภายหลังว่าเขาได้เข้าร่วม session เกี่ยวกับการรับมือกับแรงกดดันของโลกปัจจุบันและชีวิตธุรกิจสมัยใหม่หลังจากบทความถูกแชร์บนเว็บไซต์ของเขา sussex.com